สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันอีกคลิปหนึ่งแหละ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้ว่าบ่าวรัฐสิพาไปเฮ็ดอิหยัง พาจวดจั่งใด มื้อนี้ผมว่าผมสิเฮ็ดไส้กรอก ไส้กรอกหมูเนาะ วัตถุดิบของผมก็มีหมูบด ผมซื้อหมูบดมาโลหนึ่ง ก็แบบมีติดมันจักหน่อย ผมว่าถ้ามันติดมันมันสิแซ่บ แล้วก็มีหนังหมู อันนี้หมูบดโลหนึ่ง หนังหมูคือจะหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ อันนี้ผมใส่อยู่ครึ่งโล กระเทียม กระเทียมหัวใหญ่ ผมใส่หัวใหญ่ อันนี้มันห้าหัว ตำแล้ว ตำละเอียดแล้ว แล้วก็วุ้นเส้น วุ้นเส้นอันนี้ใช้อยู่ 2 ขีดครึ่ง 250 กรัม แล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งสุก อันนี้ก็ใช้อยู่ 2 ขีดครึ่งคือกัน ส่ำกันกับวุ้นเส้น แล้วก็ไส้ อันนี้ไส้ที่สำหรับมาเฮ็ดไส้กรอก อันนี้ซั่วผมสิหาได้ก็ค่อนข้างสิหายากคือกัน อันนี้ผมสั่งจากในเพจ ก็ได้มา แล้วก็ชูรส เกลือ นี่แหละครับ วัตถุดิบ แล้วก็อันนี้สำหรับกรอก อันนี้ที่ผมถือไว้นี่สากนี่ ไม้ตีพริกนี่ กะสำหรับสิมากรอก ยัดลงไส้เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวผมสิมาผสมก่อน ใช้ส่วนผสมก่อน ตัวแรก หมู ตามด้วย หนัง สำหรับคนบ่มักหนังกะลดปริมาณลงหรือบ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าสำหรับผม ผมว่าใส่หนังเข้าไปเวลาเฮาหยำ มันสิกรุบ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 ดี หนัง แล้วก็วุ้นเส้น อันนี้คือสำหรับสูตรของบ่าวรัฐที่เฮ็ดมื้อนี้ก็คือมัน ผมว่าสูตรเนี่ยผมมัก ผมชอบ กินแล้วหยำกรุบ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 ดี ก็กระเทียม อาจสิได้ยินเสียงปกปกเป๊กเป๊กแน่เด้อครับ ตอนนี้ฝนตก ฝนตกดีขนาดเลยช่วงนี้ แล้วก็ข้าวเหนียวใส่ไปเลย เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะ อุ้ยร่วงโอ้ยโทษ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  บ่เป็นหยังดอก ทำกินเอง แล้วก็ในส่วนของส่วนผสมเกลือผม เนาะ ผมจะใส่ปริมาณอยู่นี่นะเอาช้อนนี่นะตวง ติดกระเทียมออกก่อนนะจ๊ะ ผมสิใส่3ช้อน 3ช้อนแจงนี่แหละช้อนหางยาวนี่1ช้อน สีพูนๆจังหน่อยก็ได้2ช้อน ใส่หลายก็เค็มหลาย ใส่หน่อยก็บ่นัวซ้ำใส่พอดีก็แซ่บ3ช้อน นั่นสิพอดีกว่า แล้วก็ผงชูรส ผงชูรสผมสิใส่อยู่2ช้อน1ช้อน2ช้อน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บคือเก่าคันเฮ็ดแซ่บ นี่คือส่วนผสมของผม ครับหลังจากเอาเครื่องผสมลง ใส่กันแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอใส่ถุงมือก่อนก่อนที่ผมสิ ขยำขยำให้มันเข้ากัน โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ขยำให้มันเข้ากัน อันนี้ต้องให้มันเข้ากันให้มันทั่วถึงนัวทั่ว ถ้าคั่นบ่เข้ากันเดี๋ยวมันสิ นัวแน่บ่นัวแน่ คั่นไปเรื่อยๆครับ ครับหลังจากที่เราคั่นไปก็คั่นไปเรื่อยๆเบิ่งว่ามันเข้ากันดีแล้ว ตอนนี้กลิ่นเริ่มออกแล้วเริ่มหอมแล้วเริ่มเข้ากันแล้ว เริ่มจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ครับดูท่าสิได้ที่แล้ว จากที่ผมขัดมาสักพักหนึ่ง หอมหิน ซิมได้ปะเนาะ หอม อันนี้โอเคแล้วครับเดี๋ยวต่อไปกะ เราจะมาเอาในเรื่องใส่ เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดถุงมือแป๊บนึง ต่อไปใส่ครับใส่ สำหรับ การกรอกของผมเนี่ยผมจะใส่ขวด ปากขวดขวดหน่อยปากขวด ผมจะตัดเครื่องหนึ่งแล้วกัน ฝา เพื่อนๆเห็นปะเป็นรู อันนี้ผมจะใส่มีดตัด ให้มันเป็นรู สำหรับใส่เนาะแล้วก็มาใส่ตัวนี้ ใส่คุณหมู เนาะ แล้วก็ สอดเข้ามา เปิดปากออก เสียบเข้าไป อันตรงนี้อาจจะใส่ยากนิดนึง พยายามดันนิดนึง สิเข้าได้ปะเนาะ เพราะว่าบางคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นอาจจะมีอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้เนาะ แต่สำหรับของผมอ่ะ คือ ผมก็นี่ละ อาศัยพวก อุปกรณ์ในบ้าน มาดัดแปลงใช้ แล้วก็ปิดเข้าไป เพื่อให้ ล็อกได้ เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ครับ ถ้าเฮาบ่ใส่ฝาล็อก ถ้าเฮาดันขึ้นมาโหลดมาจับเวลากรอกลงไปอ่ะ มันจะหลุด มันจะหลุดได้ง่าย เนี่ย เป็นลักษณะ นะครับ ต่อไปเดี๋ยว เรามากรอก อันนี้ใส่มันก็มีหลายเส้นเนาะ เดี๋ยวทีละเส้น ผมซื้อมา บ่แน่ใจ เพราะผมสั่งมามันน่าจะประมาณ เบ็ดเสร็จรวมค่าส่งน่าจะประมาณ100นี่แหละ สองห่อ นะครับ ใส่เลย ไป เนี่ย ต่อไปได้ใส่และสาก ใส่ดัน นะ เพื่อนเห็นปะ มันจะลงง่ายครับ เฮาก็แค่จับขวดไว้ ถ้าเฮาบ่ใส่ฝา ตัวนี้ล็อกมันจะ ค่อนข้างสิยาก สิหลุด ดันลงไปเรื่อยๆ เพื่อนๆว่าง่ายปะ การทำง่าย แต่รสชาติออกมาจะเป็นยังไง ว้า แซ่บแซ่บแซ่บ ผมรับประกัน ผมรับประกันว่าที่ผมเฮ็ดมานี่ต้องถูกปากผมแน่ๆ ค่อยๆบีบลงครับ เนี่ย ค่อยๆไหลลง นะ หลังจากกรอกมาเรื่อยครับ ได้แล้วเส้นหนึ่ง เต็มแล้ว ไหลลง ปึ๊บ หนึ่งเส้นจบไปเส้นหนึ่งก็ยาวประมาณ น่าจะเมตรหนึ่งอะครับ สั่งมา เนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวโอ้ยของคนเห็ดใหญ่ยาวที่มันเนาะ เต็มแล้วเราก็ถอดออก หนึ่งเส้นครับ สำเร็จไป ต่อไปก็เอาเส้นที่สอง หมูผมก็น่าจะได้อยู่ น่าจะสองเส้นได้อะครับ อ่ะครับมาเริ่มต่อเส้นที่สอง ใส่เหมือนเดิม หมดแล้วครับ น่าจะพอแล้วล่ะ แต่ว่าเส้นนี้นี่ค่อนข้างจะ คือสิว่าเป็นเอเชียหรอกคือเส้นแรกของผมน่ะจะเป็นไส้เอเชีย เส้นนี้เป็น ไส้ของ ฝั่งทางฝรั่งเขาซักวะ เส้นเบิ่มเลยครับ ที่แรกผมว่าผมสิได้สองเส้น แต่เบิ่งแล้วมัน ขนาดใส่มันบ่ได้ มันใหญ่โพด มันก็เลยสิ บ่พอสองเส้น กะบ่เป็นหยังเนาะเส้นน้อยเส้นใหญ่อันนี้ก็เขาเจ้าเฮ็ดมาให้ขายให้เฮาเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเขาเจ้าเอามา ขนาดส่ำกันบ่แต่ละเส้นพอมาเฮ็ดแล้วมันก็บ่ส่ำกัน อันนี้ก็ใส่กรอกเด้อครับเด้อใหญ่ๆอย่าไปคิดว่าแนวอื่น แต่ว่าเป็นตาบันซ้อนอยู่ดอกทั้งใหญ่ทั้งยาวเฮ้ยว่ามาละ โอ้ พูดอะ แห้งบีบแห้งใหญ่ สาวๆเห็นนี่ตกใจเลยใส่กรอกเส้นนี่ บ่เป็นตกใจหยังดอก เพิ่นย้านเพิ่นกินบ่หมด มันใหญ่ <laughs> ที่เส้นที่เฮ็ดก้อนนี่ก็โอ้น้อยโพด นะครับเดี๋ยวถามมาเบิ่งตอนที่แล้วแล้ว หมดแล้วครับ สุดท้ายก็ตะเกียบแง่ลง เสร็จ เปิดออกเลย โอเค แต่ว่าผมกับออนซ้อนใส่เส้นนี้คือกัน พี่ลึกพี่หลัก เดี๋ยวต่อไปกะสิไล่ให้มันได้ขนาดแล้วกะ เสือกมัดเลยครับฟางใส่ฟาง ผมก็ใส่ฟางตัวนี้แหละมามัด มัดเป็นขอขอแล้วแต่มัก ขอน้อยขอใหญ่ เดี๋ยวมัดแล้วจะมาเบิ่งกันเนาะ อ่ะครับหลังจากที่ พอมาใส่เวลาสักพักหนึ่ง ตอนนี้สำเร็จ สมบูรณ์ดี กา ดูท่ากันน่าจะโอเคอยู่เนาะ สำหรับ ใส่กรอก ตัวนี้ก็ จบแค่นี้แหละครับก็คือในส่วนของ เพื่อนๆท่านใดสงสัยหรือต้องการข้อมูลเอียงเพิ่มเติมกัน ทักมาได้นะครับนะเดี๋ยวมีอย่างกะ สงสัยเดี๋ยวบ่าวรัตตอบให้ได้ ในคลิปเนาะถ้าสงสัยอย่างกันสำหรับคลิปนี้ใส่กรอกหมู วุ้นเส้น นะครับมีใส่หนังน้ำกะ น่าจะขอจบแค่นี้ครับ จังใดก็ฝาก กดติดตาม หลายๆเนี่ยให้กำลังใจบ่าวรัตเนี่ยเนาะ จังใดก็ขอบคุณสำหรับการรับชม คลิปนี้ เดี๋ยวติดตามอีกคลิปหน้าว่าบ่าวรัตสิพาจวดพาเฮ็ดเอียงอีกต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ